ระวังเด้อระวัง
เหลี่ยมนี้เจ้าหย่องนะครับ
มือเลยโจ้
โอ้ลูกเล็ก
เจ้าหย่อง ต่อ น้องโจ้นะครับ 2-1 ครับ
หัวเบี้ยวพ่อหัวไวพ่อ
แล้วก็น้องที่อยู่สวนลุมนะครับไม่ใส่รองเท้านะครับเตะ
ทั้งไวทั้งเบี้ยว
ทรงหัวล้นไม่ได้นะครับ
หัวลูกแรกไม่ได้นะเว้ยหยอง
สกอร์3-4ครับ โจเสิร์ฟไล่เส้นลูกนี้โอ้โห สวยงามครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้ละโจ้ โจ้ตั้มมึงทีละ ไล่เส้นดีแล้ว
มันก็เคยสมอทองเสียงยัง
4-4ครับ บอกผมบันทึกเอา
เยี่ยม
หยองทำไงลูกนี้โอ้โหตีไล่หน้าขวาครับ โจถึงกับงงครับ
ภาคมันดูตื่นเต้นเลยดิโอ้ยตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ผู้ดีร้ายภาค
4-4ครับ ทำไงลูกนี้โอ้โห น้องคนนี้ปาดดีมากครับ ขนาดไม่ใส่รองเท้านะครับเนี่ย4-4ครับ หยองทำไงลูกนี้โอ้โห เจ้าหยองตีหัวดีมาก
นิดเดียวนิดเดียว
4-4ครับ ลูกนี้โจยกมาไกลครับลูกนี้ โอ้โห สลับขาปาดไม่ได้ครับ
ยกก็ โจ้ยิ้มหนานี้ไปมันตีหัวได้มันเหยียบทืบเลย
ใส่บันน้ำในองค์ แนว
5-4ครับ เปิดมาลูกนี้ ทำไง โอ้โห ข้ามเขียวดีนะครับ น้องคนนี้
ตั้มสั่นไงมันยิ้มหนาเน็ตไปโจ้หัวนี่มันโฉบไปหมดละเน็ตไปหมด
ก็ให้รองเท้ามันอาปากอยู่เขาเรื่อง
4-5ครับ
ขนาดรองเท้ามันขาดเลย
โอ้โห เกี่ยวไม่ได้เลยครับน้องหยองตีหัวครับ
ตีหัว ปล่อยมันไป
เจ้าหยองนี่สดมากครับ5-4ครับ โอ้เกือบข้ามนะครับ
เอา ออกลูกเสือไปโจ้เอามันไงกันละโจ้ออกลูกเสือไป
เรารัฐบาล
เรารัฐบาลยังไงซอยรัฐบาลนี่นี่
4-5 ครับ
บ่ได้มากกับมาโยก โยกเอาทำ
ระวังระวัง
เสนิดหน่อยครับโอ้โห
เอาซื้อไอ้กล้องมันติดรถ
จูรับไม่ได้ครับ
เอาไว้มันกลมขวดพอดี
หัวมันรีบหมดครับ
นั่นน่ะเปิด
หยองหัวรีโมทนะครับ
เปิดเอาเลย ก็คิดดี
สกอร์อยู่ที่5-4ครับ หยอดลูกนี้โจ้เปิด เจ้าหยองจับได้ลูกนี้ หายไม่หายโอ้โหติดเขียวครับ
เสมอแต้มหน่อย
ลูกนี้ทำไงโอ้โห
เสมอแต้มหน่อยลูกนี้
ข้ามเขียวดีมากครับ
ไปเรื่อยๆโจ้ไม่ต้องยานดอกมาจะใส่เยอะเนี่ย
4-5ครับลูกนี้
เยี่ยม
โอ้โหไหลเส้นครับลูกนี้ ไม่เคยเห็น เจ้าโจ้เสิร์ฟนะครับ อาจจะลงนิดหน่อยครับ
แล้วเอ็นไหวแล้วได้นะ แล้วเอ็นไหวอ่ะ
เดี๋ยวมาดูลูกเสิร์ฟใหม่ครับ5-5ครับ ไล่เส้นครับ เดี๋ยวลากมาข้างหน้า
ขวา
โอ้โห แต่ยอดดีมากครับเจ้าหยอง
สั่งมัน เราสองคนเว้ย
เราลุมมันอยู่แล้ว
เราลุมมันอยู่แล้วเปิดไว้
5-5ครับ เจ้าหยองจะเสิร์ฟไปไหนลูกนี้หยอด เปิดมาโยยกอย่างสวยครับลูกนี้ โอ้โหตีหาย
เราลุมมันอยู่แล้วเราชอบจะตาย เราชอบจะตาย2-1นี่
เราต่อยกันกูไปเอา2-1กัน
5-5ครับ โอ้โหลูกนี้ ครึ่งรอบครับ เจ้าหยองเริ่มหมดแรงแล้ว เริ่มลงลูกเสิร์ฟเจ้าโจ้แล้วครับ
เขาแล้ว
สกอร์อยู่ที่6-5ครับ โจไล่ซ้ายครับลูกนี้โอ้โห ออกนิดเดียวครับ เจ้าหยองหมดแรงแล้วครับ นั่งแล้วครับเจ้าหยอง
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วหนดตายแล้ว ตายแล้ว
5-6ครับ มาเสิร์ฟไปโจจับ1 2ลูกนี้ล้นโอ้โหเสียดายมากครับลูกนี้ โอ้โห ตามเล่นไม่ทันนะครับ
ยกง่ายๆโจ้ว่าต้องถึงขนาดล้นนะ ปล่อยเลยธรรมดาดีแล้ว
6-6ครับ ลูกนี้เอาไหม
เนี่ย
สวยงามโอ้โห
ตัวยกธรรมชาติโตแม้ว่าต้องเก่งก็เป็นยกที่แหละยกปกติโตคือขึ้นยกที่สี่ ลอยไป
ข้ามเขียวดีมากนะครับน้อง
เลยได้มาเนี่ย ว่าจะยก ขี้เน็ตเลย สอบเกี่ยวกันที่เหลียว
6-6ครับ
ฮะ จะสอบเกี่ยวที่เหลียว
บุรีซ้อมเลยเอ้ยช่วงนี้
ไอ้ก็ว่ายังไงกำแข่งดีแข่งที่เหลียวกันสิ
เฮ็ดแต่งานอย่างเดียว โอ้โหเสียดายครับ ได้ลงนี้แต้มเลย
ขี้มาเน็ตเลย
ได้
<laughs> 6-6ครับ โจรับได้ตรงนี้ยกสวยๆ ตีหัวหยอดโอ้โหเจ้าหย่อง
เรียบร้อย
รับไม่ได้นะ
ซ้ายขวาซ้ายขวาออกลูกเสือไปจ้วดีแล้ว
โอ้ยเขาต่อ3-2
ต่อ3-2เลยอ่ะ
อ๋อผมลองให้นี่มาไปต่อ
ฝั่งโน้นเนี่ย
6-6ครับ ตัดยอดขวาโอ้โห นิดเดียวนะครับ
3-2ลอง
ว่างดัง
ถ้าเสมอยังสิเล่นเนี่ย3-2ลอง
6-6ครับ โจจับ1 2หน้าเน็ตเอาไงลูกนี้โอ้โห
โอ้ย เป็นยองทีมจะเหลืออะไรวะ
สุดยอดมากครับลูกบาศก์
โมเสสโมเสส
แล้วไปตี
เดี๋ยวค่อยมาใช่ไหม
ออกแล้วควัน
6 เท่าครับ
โอเค
โอ้โหลูกนี้
เติมนะ
ออกครับ
มา อะไรเพราะว่า ไม่บอกว่ามันเหมือนกันโมเสสโมเสส โมเสสเดี๋ยวมันนี่
เอาหูเป่าเลย ไป2-1มันเร็วกว่า
6-6นะครับ โอ้จับ1 2หน้าเน็ตลูกนี้โอ้โหข้ามไม่ สลับขาปาดลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ
ไม่ให้ใส่รองเท้าหรอ
สกอร์อยู่ที่7-6นะครับ
นั่นละแค่นั้นแหละเบื่อได้
โอ้โหลูกนี้พลิกนิดนะครับ สกอร์อยู่ที่6-7ครับ
ยังมาผ่านไอ้โจ้ได้ไงวะโหแค่นี้
โอ้โห
โหแค่นี้จะมาผ่านไอ้โจ้เหรอ งงกับมันอยู่
เอาแล้วครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่7-7นะครับ ดูเจ้าโจ้เซิร์ฟครับ เจ้าหยองบอกพรุ่งนี้เตะให้ 3,000 นะครับ หยองบอกต้องถอดรองเท้าหมดนะครับเตะให้ 3,000
โอ้ยลีลาว่าตี200เองอะไรวะ
7 เท่าครับ7 เท่านะครับ
ไปว่าตำกล้วย
ออกนะ
ครับ โอ้ยเอาทำไมมันพีสูสีกันนะเดิน ดูได้
สกอร์อยู่ที่8-7นะครับโจเสิร์ฟไปไล่ซ้ายนะครับ
โค้งมันขวาขวาติด
อีดเกี่ยวครับ โอ้โห ลำบากนะครับตรงนี้ เปิดเข้าป่าครับ น้องโจครับ
ดูทำไม
7-8ครับ โจยกมาลูกนี้ โอ้โห เกือบไม่ข้ามเลย โดนหัวนิดนะครับ
ไอเหรียญ3-2กับโจอยู่คนละร้อย
8-7ครับ
อธิบายผู้ใดก่อนถ้าผู้ใดก่อนไปทำเรื่อง
โอ้โห เจ้าหยองตีดีมากครับ เจ้าโจ้นี่ถึงก็เกี่ยวไม่ได้ครับ
ผมนั่งไป
11-8ที่น้องมัน
7-8ครับ เปิดลูกนี้โจ้ทำไงสวยงาม โอ้โห ไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันครับ
ไปแล้วผม
อะไรนี่เอา
พี่ลอยเราต้องไปเก็บหน่อยช่องลอยนะ
พี่โล พี่โลเราคง
8-7ครับ หยองล่างมาลูกนี้หยอด โอ้โหลูกนี้เสียดายครับ รับไม่ได้ครับ พอน้องไม่ใส่รองเท้านะครับก็เลยรับยากหน่อย7-8ครับ
นี่หนังไปเหลือ จะเหลืออะไร
โอ้โห เกี่ยวยากมากครับถ้าน้องก็ทำข้ามนะครับ เจ้าหยองถือว่าสุดยอดนะครับกล้าต่อ2-1เหลี่ยมนี้8-7นะครับ แต้มถือว่าไม่ห่างนะครับ ออกลูกนี้9-7ครับ ดูลูกเสิร์ฟครับโจตัดไปไหนตัดขวาครับ หยองไม่ลงเลยนะครับ โอ้โห ตีลำตัวครับ เจ้าโจถึงกับร้องเหมือนลูกตกบ้านเลยนะครับ <laughs> 7-9ครับ เปิดมาลูกนี้ โอ้โห สวยงามมากนะครับตรงนี้ เจ้าหยองออกลูกเสิร์ฟไม่ได้นะครับเพราะยืน2คน
หล่นมากกับเตรียม
โอ้ยเขา ซ้อมเป็นระบบเอาว่ากิเลสกิเลสจัด
9-7ครับโจเสิร์ฟไปไหนลูกนี้
ตีลูก
โอ้โห ออกนิดเดียวครับ มาดูลูกเสิร์ฟเจ้าหยองบ้างนะครับ
ดีดี มันกำลังพัฒนาขึ้นมาแล้ว
จะเจาะ เกมได้หรือเปล่าครับ โชว์เปนิดนึงครับไปครับหน้าเน็ต
คนเหลือ เฮ้ย
โอ้ เหยียบไม่ข้ามนะครับลูกนี้
โอ้ย แค่ข้ามไป
ยอม ยอม
8-9แล้วครับ เจ้าหยองขยับขึ้นมานิดนึงครับ เจ้าหยองหลอนนะครับได้ยินเสียงวอนครับ เอาละครับจับ1 2โอ้โห เวอร์ไม่ถึงนะครับลูกนี้ เอาเจ้าโจเกี่ยวได้ครับ ไหลไปลูกนี้ล้นนะครับ ครับเจ้าหยองแตะหยอดโอ้โห สุดยอดเลยครับเจ้าหยอง โอ้เจ้าหยองทำดีมากนะครับลูกเมื่อกี้นี้ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่9-9นะครับ
เปรียบเทียมเป็นเรียม
9-9ครับ
เปรียบเทียบ
เปรียบแบบเป็นแบบขึ้น ไปแล้วประมาณ80 90%
โอ้โหเกือบอยู่นะครับ
ไปโจ้ไปไปออก ไป ดีแล้วโจ้ ไปใส่ไม่เบานี่โจ้ ของแล้วแตกย่ำมาแล้วโจ้
เจ้าโจไม่รู้จะเสิร์ฟไปทางไหนนะครับไม่รู้ เสิร์ฟไม่กินเจ้าหยองนะครับ ดูดิครับพลิกนี้เจ้าหยองรับได้นะครับลองหยอดเอาติดเกลียวครับตรงนี้แต้มหรือไม่โอ้โห ลุ้นเยี่ยวเหนียวครับลูกนี้เจ้าโจครับ ยืนด้วยกันครั้งแรกนะครับ น้องนี้ซ้อมอยู่แถวสวนลุมนะครับ
เอ้ยแม่ ไปเขาตีกัน
10-9นะครับ ตัดขวาลูกนี้โอ้โหเจ้าหยองรับได้ทุกลูกนะครับโอ้โห ติดหัวเน็ตนะครับลูกนี้
ผ่านโจ้ได้ไงมาเด้อ
ตีหัวดีมากนะครับแต่เน็ตสูงไปหน่อยครับก็เลยมงไม่ข้ามนะครับเจ้าหยอง11-9นะครับ โอ้โหเจ้าโจ หลอกดีมากครับเกมครับ